เปลี่ยนขนาดเพิ่มไซส์ขยายมาเป็นอาสนะ ตัวนี้อาสนะ นะครับโลหนึ่งกับอีกประมาณสามขีด
เราทำได้ ป๊อบปี้ วิถีชนบท สวัสดีค่ะนะคะ ช่วงบ่ายของวันที่สิบนี้นะคะ เราก็จะมาอยู่ที่ ชุมชนนะคะท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีบ้านปึกใหญ่นะคะ หมู่ที่หนึ่งตำบลปึก บ้านปึกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ
ก็มีผู้ใหญ่นครนะคะ และก็สมาชิกในวิสาหกิจชุมชนของท่านนะคะ มาคอยยืนต้อนรับคณะของเรานะคะ จากอบต.บุฝ้ายนะคะ เดี๋ยวตามเราเข้าไปดูงานกันข้างในเลยนะคะ
เราก็เข้ามาถึงด้านในแล้วนะคะ บ้านปึกใหญ่นะคะ
เชิญเลยนะครับท่านที่มาก่อนนะครับก็นั่งข้างหน้า
ก็จะมีผลิตภัณฑ์มากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ฟังวิทยากรบรรยายก่อนนะคะ
ครับยินดีนะครับต้อนรับนะครับท่านนายกอบต.บุกฝ้ายนะครับ
การบริหารตำบลบุฝ้ายทุกท่านนะคะดิฉันปารวรรณสังตระกูลนะคะเป็นนักพัฒนาชุมชนอยู่ที่เทศบาลเมืองอ่างศิลาเหมือนกันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะที่ ให้เกียรติเข้ามาศึกษาดูงานที่วิสาหกิจชุมชนของตำบลบ้านปึกในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เข้าสู่เมืองทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจากสารดีประเพณีวิ่งควายชลบุรีนะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ อเนกประสงค์จากเศษผ้าครั้งแรกมันชื่อว่าพรมเช็ดเท้า ทีนี้ผมถามว่าถ้าเกิดผมเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ผมซื้อพรมเช็ดเท้าไปฝากกำนันน่ะท่านคิดดูกำนันเขาจะคิดไงเอาพรมเช็ดเท้ามาฝากกูมึงคิดไงกับกูเปล่าเนี่ยถูกต้องไหมครับนี่ครับลองดูนะครับเอ้ยแถวบ้านท่านมีทำไหมครับทำพรมตัวนี้มีไหม ไม่มีเนาะ จริงๆแล้วมันมีมันมีเครือข่ายกันแน่อยู่อยู่แถวนครนายกนะครับที่ที่ทำอยู่นะครับแต่เขาก็จะไม่ทำอย่างเรา ที่นี่ผมมาเปลี่ยนชื่อปุ๊บผมเปลี่ยนเรื่องลวดลายและสีสันด้วยนะครับเปลี่ยนชื่อเสร็จปุ๊บผมทอมืออเนกประสงค์จากเศษผ้าไม่ได้เปลี่ยนแค่ชื่อ เปลี่ยนเรื่องขนาดอันนั้นคือขนาดเช็ดเท้าใช้เช็ดเท้าอ่ะผมมาเปลี่ยนขนาดเพิ่มไซส์ขยายมาเป็นอาสนะ ตัวนี้อาสนะ นะครับโลหนึ่งกับอีกประมาณสามขีดผมขายได้ร้อยห้าสิบบาทใครแซวซะงั้น ใครแซวนี่ครับเชิญครับ เจ๊อย่าผมเก็บพี่ถ้าเกิดผมอยู่ที่ใครเดี๋ยวเก็บตังค์เขาเลยเออขายไปเลยดีป่ะครับไม่ดีนะครับครับอ่ะเสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วผมเอ่อไซส์อาสนะผมขายได้ร้อยห้าสิบนะครับแล้วผมมีไซส์ตั้งแต่นี้เลย ไหนๆมันชื่อว่าอเนกประสงค์แล้วนะครับ
นี่คือผลิตภัณฑ์นะคะ ผ้าทอมือนะคะ เป็นเป็นพรมนะคะ พรมทอมือนะคะ พรมอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งจากทางศูนย์นะคะ ทาง สมาชิกในกลุ่มนะคะ ช่วยกันทำขึ้นมานะคะ
อะไรนะคะกลางหลังกลางหลังเนี่ยทาแล้วหายค่ะฟอกแล้วค่ะ อันนี้มันเป็นสบู่มะเฟืองค่ะ
สบู่ใช้ดีมาก
ค่ะ
แก้สิวฝ้าหน้าใสนะคะ ค่ะ
ร้อยหนึ่งค่ะร้อยหนึ่ง
ใช้แล้วหน้าเนียนหน้าใสเลยจ้ะ เหนื่อยวิ่งแล้วเหนื่อย อันนี้คือครกอ่างศิลาแท้นะคะ
ค่ะอันนี้ครกแท้เลยค่ะ
จุดเด่นคือมีหู
ค่ะมีหูนี่ไงคะ
มีหู หูสองข้าง <laughs> ค่ะและ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์น้ำพริกต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะชมผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็จะมีอันนี้
อะไรจ๊ะ
มาค่ะพอดีหนูอัดวิดีโออยู่ค่ะ พูดได้เลยนะคะ ถ้าจะ present นะคะ ก็มีทั้งแบบใส่กล่องนะคะ น้ำพริก อันนี้กะปิเคยแท้นะคะ น้ำพริกต่างๆนะคะ ซึ่งจากทางศูนย์ทำผลิตขึ้นมาจำหน่ายนะคะ ก็มีหินนะคะ โอ้อาริรัตโชว์ซิขาดไม่ได้เลยนะเธอ น้ำพริก โชว์น้ำพริกด้วย
น้ำพริกแบบไหนอันนี้ได้หลายน้ำพริกอยู่นะคะ
นะ นะ อืมน่ากินเนาะ
จ้า น่ากิน
ขาดไม่ได้เลย
ค่ะไปได้น้ำพริกค่ะน้ำพริกค่ะ ได้น้ำพริกไปสามกระปุกค่ะ
อ่ะแล้วคุณพี่ได้อะไรคะเนี่ย
ได้กะปิค่ะกะปิกระปุกใหญ่ค่ะ
ได้กะปิโอ้โห ยังมีอาหารทะเลนะคะจำหน่ายด้วยนะคะ ทางศูนย์นะคะ นี่นะคะ อันนี้ปลาวงนะคะ
กว่าสิฮอดบ้านมันสิบ่
ปลาทูมันไม่ไม่เน่าไม่เน่าเพราะว่าเราจะกลับแล้ว ไม่เน่าเพราะส่งไปรษณีย์ไปยังไม่เน่าเลย อันนี้ปลาทูหอมนะคะ
ใส่ตู้เย็นไว้อยู่ได้เป็นเดือน
ปลาทาโร่ปลาหมึกนะคะ ราคา
ปลาทูมันปลาทูมันหยัง บ้านเราบ่
มันปลาทูมันก็คือจะไม่เค็มมากค่ะ
อร่อยจะออกเวลาทอดแล้วจะออกมัน
นี่ หนูก็ present ขายให้เลยนะนี่ <laughs> ไม่ให้ขาย เดี๋ยวเราจะซื้อปลาทูมันกลับบ้านเราดีกว่าเนาะ ไปอ่างศิลาก็คงราคาไม่แตกต่างกันมาก ไป